แนะนำเขาแน่ยมาจะไปปลูกอยู่รักกําแดอวานนี้เราตัดยากไปทรงเครื่องสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุขสุขคนเพามีต้นู้เรียนต้นหนึ่งอยู่ค่ะ ก็จะเจอาไปปลูกแซ่ฟ้ากไก่ของบ้านเดี๋ยวจะพาะไปเบิงต้นทุเรียนต้นน,น้อยน้อยต้นทุเรียนเดี๋ๆ นำเขาแดงมาเช่าไปปลูกด,ดูก็กำได้เดี๋ยวชี้ทาไปเมืองอันรีนเขาแป่งหลังคาแป่งเดี๋ยวก็พีดานพีดานลูกฝนพายุเข้าแล้วพีดานเหงื่นลูกมีต้นทิงเบียนต้นทิเบียนอันมีหนึ่งต้นนี่เอาน้ำแบกพอหนุก ได้เลยมันถูใช่พอเราเห็นอ,อย่างกระแปงหลังคากระเบือ้องพ่อแม่พี่ด่านเนาะพี่ด่านนั่นรูอันแล้วปลูกขับอิดโมยาโอมักนะเหตีนะเห็ดหลังคาในนี้ยโมมาก,กวบมาเขาจะเอกเหตุให้สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลงไปน่านอาบสวย ไอบีออกน้ำไ, oh <my> ไมโครทำไมได้อ๋อเบื้งหน้าลูกอีู่านตัวยักกินน้ำแดงไอเรื่องเราแปลงเทท่านนะฝนตกฝนตกลงมานักเลยแทนมันลกนะ Đừng nằm Đừng nằm em ấy... Ôi Em à Em à Nhạc Em yêu nhà. Chị có phim nhạc Xin có Xin có ơi กินข้าวอ่ะไปลิงตัดต้นไม้เป็นผ้าใส่ใสไฟเว่นนี้เราตัดยาตัดยาหอดทุ่นอ่ะอันนี้เหลือเก็บาฟนั่นเก็บาฟนั้นยังหกเลย เพืเดเข้ามาฝากกด subscribe ก,กดกระดิ่งกดไลค์ให้ครอบครัวนน้อยของมูอีเนอร์ฝากเป็นกำลังใจให้เดชไอ้วิวไปพุทเบื้องพักอันนี้เราเต็มเียอันเชียว่ะนะเชียวไดนโนเสาร์ เคียวได้ในผักเคียวอันนี้มกเล่ยนยมพันได้ย้ายออกหยิบกับพักหอมเมือ mm hmm. งหมักโมหมัออกโมขาวม mm hmm. ีน้อยเดียวซิงโก้ซิงโก้ก็กินขา้าวท่าวละซิงโก้นะ วันนี้อากาศคืมๆฟ้าคืมให้ยังกินน้อมแรลงเมื่อวานในต้มไก่นี่เหลือไก่อัน จุงไกลไว้หน่อยหนึ่งต้านอันานั้นนี่นี่ต้นดูลายต้นดูลายลาวตัดออกนี่ตัวนั้นก็ตัดออกมันก็ปิ่นฟุ่มอยู่ทงได้เดียว างานนะผู้เศซ้านี้แปลงพีดานอห้รบิงเล่มพีดานแต่ฟังนั้น สัน้นพวกลเวลาฝนตกละมันนั่นพาฝนตกละมันพาถือเพดานล้วมันเปื่อยบัดมีเงินก่อนมีเงินจึงแต่งเพดานแต่งหลังคาใหม่ จังววะสิบปลูกอยู่ใส่ดีมีต้นทุเรียนต้นหนึ่งอยู่หันเสียงวะเสียงควายนะปลูกหน้าปลูกหน้านี่กับไปรได้เนาะปะโลโรบไให้ปลูก ถามประตุเราปู่ยใส่แตยว่าบอนต้นเอียงเราบุปูสิปูทอรีนตานุ่มแล้วสิไปปูย,ปย่เจฟฝากไหนมีทเรีนต้นหนึ่ง เมเนียนคลิปนี้บึงตะลิงตัดต้นไม้แปลงเหนอนกับตัดต้นไม้ไปรู้ว่าทว่าได้ยินอันแอานำปลูกต้นมะเขือเร,รียนในเสียบปลูกดิเจฟ,ฟังได้มีต้นทุเรียนต้นหนึ่ง เอาไว้เห็ดอันฟืนว่ะโอ้ให้พุนไอบิวนะอันนี้ลิงเอาไว้เห็ดฟืนเดี๋ยวสิพาไปเบ่งน่อไม้โอไอเนี่ยนใบชี้หูดโบได้เด็ดเป็นใบท์เวลาตัดขายนะตัดเอาเรามีมีตัดใหญ่ตัดแล้วมันกแ็แตกแตกใหม่ได้ขายเรื่อยๆดรอกเขาจะออก ตลอดมัมนในนี่มันล่มดิมันล่มแล้วมันเป็นหลายใบยมะกรูดเดี๋ยวพาเบิง่งน้ำไม้ก่อนนี้บบมีนอเี็อย่างไอลิมาเบิ่งก่อนเนี่ยก,ก่อคอกลังอ้น và bưng ôn, nhẹ mà ô, tôi này tôi ตอนนี้บุ้ิ่งก็สิออกไปส่งเครื่องก่อนไอชิ้นนี้บุ้งก็ขอตัวลาไปพร้อมพบกันใหม่ในคลิปนหะน้าบ๊ายบายอลิงบ๊ายบายไปส่งเครื่องไปตลาดพร้อม